เซียนอิสานสวัสดีพี่น้องเบิร์สุขุทุกคนครับมื้อนี้พอกันอยู่ในน้ำครับพี่น้องพาพี่น้องมากินปลาเหยาะครับผม
หลังจากกินของปลาของหยังก็ มากิน ปูกินปลา
กินปลาหนองครับพี่น้อง เขาปลาหลายมือแล้ว
พากันมาเอาเหยาะ
เอาไปแล้วนะครับเหยาะหนึ่งได้ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง
เข้าเข้า
สามยอเลยบาน
วิถีของคนอีสานบ้านนอกหากินแบบธรรมชาติเอาเงาะเอาแงะ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนเอาขี้เหงื่อออกนะครับ เอางาใหม่งาหยางออก ก็จังสิจับปลาครับพี่น้อง อยู่บ้านแดดหอดหลายแล้วพากันลงมามาหาเหรียญน้ำครับ มาแต่ทางลุมมาเบิ่งพระเฮ็ดกับเขาวกับน้ำครับพี่น้อง
ตายแล้วบ่นี่
โอ้ยมันก็ถือปลาแล้วบ่มาถ่ายเนาะเอาสิงมาให้กู
เนี่ยตายตายเนี่ย
ตายแล้วบอกคนว่าไม่ให้กูก่อน
ตัดอีนี่ก็สิเอาบัดอีนี่
ทำไปค่ะ
นี่ครับ อันนี้กะสีเป็นปลาก่อยครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นปลาต้มปลาก่อยนะครับ
อันนี้ปลาจีนะคะ
เดี๋ยวแม่ไปหามาอีกกูเอา
มันผงนะคะ
ตัวนี้ปลาสำหรับผัวกันบ่มีผัว
คนที่พิษกระบูนนะครับ
อีบูอีบู
ปลาหยังปลาหยังป้า
เสียบปากกาสิ
อีบูอีบู
กะสีส่วนหลายเป็นปลากดปลาขะแยงนะครับปลาตะเพียนปลาขาวอีไทยแล้วก็ปลาคอยนี่นะครับปลาคอ
ค่ะ อันนี้มัน
เดี๋ยวหอยปลาโดครับปลาตองปลาหยังสินะครับ
นี่ค่ะค่ะค่ะปลากด
ก่อยโอ้พี่น้องนะครับนี่ต้มนะครับ
เออกะสิล่าง
ครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
นี่ก็แล่แล่แต่เนื้อนะครับแล้วก็สิฟัก ฟักขันมดแดงก่อยนะครับ พี่น้อง มาเลยครับถ่ากินน้ำกันครับผม
เสียต่ออยู่
ใครอยากเด้อ
ก็น้อยนั่น
กูบ่ตัดออกเนาะ
พี่น้อยสวัสดีกล่องแน่
สวัสดีค่ะแม่ครัวค่ะ
รับบทแม่ครัว
รับบทแม่ครัวค่ะ
แม่ผู้ซอยห้ามื้อนี้
ไปไปมันหลายเราไปหับเจ้าของเงาะมาเลย
ทางเทิงให้กับเขาครับผม
คือฟังไว้เลย
เอาเอาเหยียบตีนแล้วนี่
โอ้ยใบไม้ชมพู่มันหาเห็นอยู่
กระตึเกี้ยมากกระตึ
เหยียบตีนแล้วก่อน
คันใบคันใบไม้บ่อ่อนปลาขาวก็อยู่ในหนีที่
เออเออ อยู่ในนี้แหละปลา
มันปลาขาวที่มันสิเอาสิเอาบ่ได้คันบ่เอาหึงใบไม้ออก
เอาหาเบิ่งบ่อย่าบุกแฮลงครับบัด
เออน่ะ
ไหนบ่
อย่าตายมันหนุน
อู้อู้พี่พี่น้องไปเที่ยวเลย
โอ้ไปแล้วโต
โอ้นั่นนั่น
ไปเลยมั้ย
โอ้โอ้โอ้นั่นนั่น
เออพี่
นั่นนั่น
สวดบ่วะ ยานออกอยู่ดอก
โอ้โอ้ นี่ ไปทางนี้แล้วไปทางนั้นแล้ว เออเอา
ครับโคกพูดเลยดิ นี่ตัวเองเบื่อ
เดี๋ยว
งูใบไม้ลาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวมีตัวงามแล้วครับพี่น้อง
เอาไปเยอะเยอะ
จะประคอยต่อยเลย
เปิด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 
เห็นตัวใหญ่ป่ะ
เปิดเปิดเอา
โอ้โหครับผม
ตัวนี้ตั้มแห้งโพด ตายเป็ด แล้วผมว่าบงเนี่ย
มันต้องจะออกตรงนี้พอดีหัวติดโคนพอดีเลย
ใบใหม่หลายเนาะ
ใบไม้ลายที่
หัวติดโคนพอดีเลย
พี่ละท่านนึงเนี่ยตัวทำดามีนละต้น
ปลาเสื่อมมันคือ
ไม่งาม ไม่งามแห้งขนาด
ปลาเสื่อมครับพี่น้องหรือปลาเนื้ออ่อนเนาะภาษาไทยเอ่ย
เนี่ยมันคือจังห้อยกันมันคือจังห้อยกันแก่เขาแพ้เนี่ยนี่ดิน นี่ มันคือจังแก่เขาก็ได้หลาย มันคือจังห้อยก็มาเอามัน
อ๋อปลาเสื่อมหมาก็มีเงียง ปลาเสื่อม งูใบไม้ใบไม้มันหลาย
ปลามันอยู่ในนี้แหละ นั่นนั่นตัวหนึ่งออกไปทางนั้น นี่ตัวหนึ่ง ออกไปทางนั้นเลยตัวหนึ่ง เล็กๆกว่าตัวเมื่อกี้มั้งเหรอ ตึกไปนั่นเลยเมื่อกี้
มันงุ่มบ่อย่างนะ
อ๋อ
ตัวนั้นน่ะ
บ่เห็นหรอปลาโค
ไม่ใหม่
ใบใหม่ละเอา
มันเอาอ่อนนั่นมีอยู่ปลาคอตัวนั้นมีอยู่
แก่แพ้เป็น
หายดีก่อน
ยับแก่แพ้ที่มันบ่ได้
มันกำลังเน่า
เห็นดิบ่หยอง หมออยู่เท
มันคือจังห้อยก็เอาปลาเนี่ย
ปลาคอยังมีอยู่เด้อ ดูดีก่อนเด้อ
ว่าจะไม่จอยยอคนบ่ลง
ไปดึกไปเฮ็ดหยังอ่ะ
อย่าไปดึกใส่เพิ่นเด้ผู้บ่าวใหญ่ได้นั่นเพิ่นมักผู้สาวอยู่นั่น
แกไม่รู้เรื่องแต่แกนี่
ดีตัวเพิ่นมา
หายดีก่อนเด้อปลาคอตัวใหญ่เยอะเลยใหญ่กว่าตัวที่จับเมื่อกี้ ใหญ่กว่าเล็กกว่านิดนึง
ตอนนี้ก็เป็นการร่วมแพร่แล้วครับพี่น้องเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการเอาเหยาะครับ กะเอาแพร่สองขางครับมาตุ่มกันตุ่มตุ่มตุ่มเขานะครับแล้วก็ห่อทำการห่อครับพันปาก ปากด่างตีนด่างใส่กันนะครับให้มันเป็นถุงกลางๆนะครับให้เป็นโพรง แล้วก็จะเอาเสือกมาเป็นขอเป็นขอนะครับร่วมกัน ขึ้นไปนะครับ พันพันตีนด่างที่ว่าอ่าเป็นลูกแหแล้วก็พันปากด่างทั้งเทิงนะครับ เอาเสือกมัดเป็นขอเป็นขอไปนะครับแล้วก็ลากขึ้นไปนะครับ พี่น้อง
น้ำมันนี่อย่ามันแตก
เรื่องกระสีดึงไว้สองคนนะครับ ดึงสนแพร่ไว้ อากาศร้อนแห้งพี่น้อง
ปลากระแยงปลากระแยง
มันเออ
โอ้ย ก็เป็นน้ำหมาก็ไปเปิดยังไงมาแล้วปลากระแยง
อย่าว่าแต่หาย
ก็ เออเดี๋ยวก็
มาตอนนี้ตอนนี้มันมันเออ
นั่นมันดูสาวข้างในที่มัน พอดี ฝากก็จะ ห่วง
มัดขึ้นมือเลย ขึ้นมือก็ดึงขึ้นแล้ว
ดึงไปนู้นเลย
เออ ไปขึ้นพูดแล้ว
หึหึ
บอกจับนี่ได้อยู่
มันยังไม่ใช่
ครับตอนนี้ร่วมแพร่เรียบร้อยแล้วก็สิอุ้มไปครับพี่น้องอุ้มไปขึ้นท่าหมองได้มันหลาบๆนะครับ เอาขึ้นง่าย
เอาไปปูไว้
ขันหวยมันพอได้อยู่ดอกขันหวยนะ
ปลาดูก็หลาย
โอ้โหเราถุงยาปลาถุงดึงผีเป็นไงถุงหัน
แล้วว่างว่านเขาเพื่อนว่านเขาอยู่นี่
ๆไปครับมาความถือทุ่งแพร่กับแหขึ้นไปรัดนะครับผม
คนละรถ
จับจับจับลูก
ข้างในอยู่
โอ้อยู่ข้างในนี่โต๊ะสนมันได้ดิ เอาที่ลากขึ้นบ่ต้อง
ล่างมาสองอัน
ตายไกลจาน
ล่างพี่ก่อน
ลากลากยาวมาเลย
เอา
เดี๋ยว
ใต้คอรอใต้คอรอ
เดี๋ยวเด้อ ขึ้นบ่ครับว่า
เอา จะก็ดึงในที่ละหนึ่งสองสามในที่ละ
เอานับได้ที่ละ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองเออนับบ่นับบ่เนี่ย
ยังหวะ
โอ้ย
ผู้หนึ่งดึงผู้หนึ่งก็ดึง
เอา
โอ้ยให้น้ำมันไหลออกก่อนในถุงกูบ่า
แจ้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 มาเดี๋ยวแพ้กันนี่มาพี่เอากันไปเลยคุณมันจะลากลงล่างเขาเลย
นั่นมันปากคอยอยู่
เลยยังว่านั่นปากอีกตัวนึง
ปากคอย
ทบตืมเลย
เลยนี่มันเลยบัก
นี่ปากคอยอยู่นี่
ระวังอย่าว่าปากแย่งปากเลย
ยังไม่ทันได้ขั้นออกดู
เอาน้ำกันจะหม้อ
มันหน่อยคุณพ่อหมดแดง
ครับ อันนี้ก้อยปลาครับมาแต่ขันมดแดง
บ่ทันได้เอาหน้าบอกใจเย็นใจเย็น
เอาใส่อีกคนว่าบ่เปรี้ยว เสื้อคอยนี่
เปรี้ยวน้ำมันออกหวาน
เสื้อบ่เป็นหยัง
เบิ่งสิไปเอาน้ำมาให้
นะครับ แกมาปมแรกครับ ปลาตะเพียนครับ
ระวังตะปากแย่งด้วยครับ
เราขาวนั่น
โอ้ยกินเหล้าขาวเจ้าเปล่ากินไปเอาหม้อไม้ก่อนไป
นี่ดิ
ปลาเสื่อมครับ ปลาเนื้ออ่อนเนาะ
นั่นไปไงไปแล้ว
ก็หน่อยครับ
อันตรายเลยไม่ได้หักเลย
โอ้ยไปเรื่อยๆเลย
เสื่อมตัวเสื่อม จะบอก เสื่อมตัวสีใหญ่ไปแม่ปิ่ง
อันน่ะมาไหมเนี่ย
ต้องแยกออกจังสีเลยสีข้างใน ดึงออกทีละข้างทีละข้าง
อู้บอกหอยจูบหลายแห่งกับกุ้งหน่อย
กุ้งหนวลบ่มีคนเหลือก็ดอกกุ้งหนวลว่า
จับจักปลาคอจักปลาหยังแล้ว ไม่ยานเลยคนน้อยเลย
อู้บอกหอยจูบแม่แม่น้อย แม่น้อย แม่น้อย มาเก็บเอาบอกหอยจูบนะนี่
ในตู้มึงอยู่ด้วยนี่
สองหน่วย
สองหน่วยพี่พี่กูลูกเพลงแต่บอกหอย
ให้เราไปหาหมอ
กูซอยปุ๊โอ้เนี่ยอันอบตปุ๊
คุณแยงนะเนี่ย
หักยังไง
หักแล้วเอาหนึ่งโปกกับหนึ่งสี่กดจังสี่บ่เจ้าก็ว่าเขาจับกล่องอยู่ จะยืนคำแอลบงอยู่หันที่ล่ะ
เอา ดึงดึงดึงขึ้นไปอีก
โอ้มันตัว
ปลาเสื่อมปลาเสื่อมแล้วปลาเสื่อม เอาเปลี่ยน
นี่พ่อใหญ่ตัวนึงเลย
เดี๋ยวล่ะ
ตัวนี้พอพอ
เดี๋ยวล่ะ
ถุงทั้งไตครับผมพี่น้อง ปลาไปขอนกันอยู่พุ่น
ปลา
ใช่ละปลาคอใหญ่ดิ
โอ้เห็นอยู่
เดี๋ยวล่ะปลายังเป็นหัน ว่าเป็นปลาขอโอ้
โอ้ย เอาตัวมันดื้อก่อน
จับปลาสองมือ
ตัวดู
ปลาหยัง
ปลาค่อยขา
นี่ละตัวมันแซ่บปลานี่ละนี่
ปลาเนี่ยน้ำมัน
โอ้ย
โอ้เนื้อหลาย
พ่อใหญ่หยองปลาโซ่ปลาคอใหญ่เลย
เออ
เบ้นบอกกล่องนี่เออโซ่ตัว อ้าวใส่
ใช่ยัง
ใส่กู
ใส่คู่ใส่คู่นี่
แป๊บแป๊บมาเอาถุงแพมาแป๊บ
นี่ปลาตัวนี้
ปลาค่อยขาด
อู้พี่น้องครับเบิ่งปลาเป็นเหลือมๆอยู่
เอาให้มันขาวๆเนี่ย
ทั้งปลาตองปลาเสื่อมนะครับพี่น้อง
ขาวแล้ว
เอา เออเอาอะไรแล้ว
เอาไปใส่ใส่ใส่
นั่นนั่นแป๊บเอาถุงแพขึ้นมาใส่น่ะ
เรือถุงแพขึ้นมา
หักบ่หักเงียงเลยเนาะเฮ็ด
นี่แหละว่าหัน
หากบ่โทษดอก
พอเก็บเป็นหยังมันห่อน
บ่ฮ้อนเด้อ ดูเท่านี้เราดี
แล้วพันดาเมียผู้ใดอยู่เป็นสิว่าอย่างนี้ล่ะ
โลละ สามร้อยไปขายซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินไปร่วมเบิดทุก
นั่นเก็บเอาบ่หอยไปนำเนี่ยนั่นคุณลูคิรีอยู่
ให้คอยที่ละทางนี่ คอยสิให้ สาม
มีปลาขะแยงตั้ง แม่ค้าหาเปล่า เออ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 
เอาอย่าง
งาน
เรียบร้อยหนึ่ง
โอ้ยนี่ที่แหละมัน
เอาผู้ต้นหักนะ
หาอีหลีเนาะบ่ได้สนใจเด้อ
อะไรก็เหยียบเอาซะเกือบบ่ใส่
หักแล้วมันบ่ใคร
กูขี้ข้วยตัวนี้
จะฝ่ามาเด้อมื้อนี้เด้อ
มาโหลดเห็นแต่ห่อนอยู่ดิ
ว่าหน้าไปตะตกบ่ตก
โอ้บ้านอื่นก็ตกเนาะบ้านตู้น้องขุนยังตกเนาะเนาะบ่ครับ
ไปมึงงัวเลยบ่
มันเลี้ยงน้ำเมาหยองนี่ละ
ไปล่ะ
ยาหน่อยน้ำต้มอันน้ำคันก้อยไปใส่ต้ม
อู้ฮะ เออ
โอ้น้ำคนก้อยมันสิเป็นหยัง
กับพี่บ่าปลาหน่อยก็ยังวะเมียผู้ซอยบ่คือบ้านเนาะ
โอ้นี่ปลากระแยงมัน
เดี๋ยว หักปลากระแยงก่อนแม่
ตอนหนกซ้ำกับเขาจะพูนก็เอาไง
ที่ปลาตองฝากฝากฝากเฮ็ดอัน
ย่อมองเดียวซื้อย่อ
นี่บ่สามร้อย
ผู้หนึ่งเด้อ
บ่
อู้กันสามร้อยแล้วปะนี่
โอ้ย
แต่โลนึงก็ยังสามโล
มันรวมปลาตั้งแต่ปลาเนี่ยมันหลายเด้ปลาเสื่อมนั่น
ปลาเงินเจบงมาเนี่ย
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะบ่เล่นคู่แขวกันอยู่
ทำก้อยค่ะ
อาจับขึ้นพี่น้องเบิ่งเนี่ย
เฮ็ดก้อยค่ะเฮ็ดก้อยมาเด้อค่ะเด้อเฮ็ดก้อยจะตำส้มมะละกอค่ะ
พระพยาปอกปอก
เออบอกตั้งแต่ตั้งน้ำมาให้งานนะคุณตำส้มมะละกอนะคะ
ครับซิมเบิ่งพี่น้องกระแสแห้งอู้เด็บมือกับงามนี่อุ้ยแสบไหมครับพี่น้อง
กดทีแล้ว
ตำหุงครับทั้งนี้
อันนี้
อุ้ยต้มปลาครับ
ต้มปลาแบบแสบจ้ะอุ้ยลุงอะไรยังไง
เคาะที่ไหนเคาะไม่ได้เคาะบ่เอาจับมีงานคืนเคาะลงเออหันตัว
มันไม่มีตุ้มมดแดงพอมิดพอเมียงเลยลุงเอ้ยอะไรยังไง
แล่นมาแบบคัก
ปลากับมันมันเด้อปลามันมันชิมก่อนก่อน
ชิมก่อนบ่เกลือสองทัพพี่บ่อุ้ยต้มปลาเสื่อม
บ่ได้ต้มปลาคอใส่ด้วยนี่
นี่ปลาหยังสั่น
ปลาคอต้มปลาคอปลาคอก็ยุ่งเนาะนี่ละ
ปลากดนะครับปลากดปลาเสื่อมปลาคอครับผมตำบักหุ่งครับพี่น้อง
ตำบักหุ่งค่ะแซ่บๆค่ะ
ตำบักหุ่งก้อยปลาหนัวเป็นหนัวแม่ครัวมื้อนี้
ตำบักหุ่งอยู่ๆจ้ะ
แม่ไม่ให้ใส่นะน้ำซุปน้ำเซิร์ฟนะนะน้ำซุปมันจะนัวเกินนะไม่เอา
แซ่บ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 ก้อยปลาก็มีเด้อค่ะเด้อ
แม่เห็ดสีสันหนามคนนี้
แซ่บเลยเด้อ
มันเผ็ดบ่พ่อบ่
ชิมเบิ่ง
ซิมนะคะซิมเลย
ชิม
เป็นไงถามในอาการ
พอบ่พอบ่เพชรบ่
ไอ้น้ำซุปน้ำซุปน้ำซุปใส่มาไหน
โอ้ยบ่ใส่แบกแมงหมอนเว้ยบ่ต้องใส่ดอกเขา
คนละหมอ
ก็เมียผู้ซอยเป็นบ่ายไง
บ่ว่าเขาสา
นี่ครับ
ขอโทษเฮ้
ปลาหลายครับมาเอาหยอครับผม ครับ
โอเคเวลาที่บ้านเขาได้เห็นเออมันหาปลาเก่งเลยเว้ย
เอาเอาในนี่เอาตัวตาย
แป้งพระเขาครับพี่น้อง
กันนั่นล่ะถุงเจ้าอยู่ใส่อาบอกว่าถุงมา
นี่แป้งปลา
สี่ห้าตัวก็ได้
บ่ได้ว่าดอก
สี่ห้าตัวหยังบักหลายหนึง
เอาไปเบิดนี่ล่ะผักเทิงตูกเทิงเก่าเทิงเดาเทิง
ให้มันเต็มถุงนี่ก็พอ
ให้มันเต็มถุง
พอจะว่าได้
ต้องกินเยอะกินยาใส่น้
บ่เดี๋ยวสิเก็บให้
เลือกเอาแต่ปลาตอนมันตัวเธอ
เต็มแท้ละถุงนั่น
เต็มเต็ม
บ่ฮู้ว่ามันมีปลาหยังแน่ได้ล่ะ
ตัวปลาตัวนี้คือบ่ปลาตก
มึงเอาไปจีโหลดมึงเสียไปหยังมึงเอาไป
ำแตงพระเขาครับพี่น้อง มาเด้อกินเขาครับพี่น้อง ผู้ชมทั้งหลาย มีตำบักฮุงนะครับ มีก่อยปลาแล้วต้มปลาครับพี่น้องปุ่น
เอาเอาไปย่างเลย
ต้มปลากำลังมาครับ
น้ำแม่ครัวชิมก่อนนะคะอร่อยไหม
เค็ม
จาง จางหลายเลยล่ะ เมลานี่เอ้ยเปรี้ยวเกลือมาก
ครับพี่น้องเรียบร้อยจัดแต่งเขาวน้ำทำปลาแล้วกินพี่น้องวันนี้
มาเลยค่ะ กินน้ำกันแซ่บๆค่ะ
ต้มปลา
ต้มปลาค่ะ
ก้อยปลา
แซ่บๆ
ตำบักฮุงนะครับพี่น้องตำบักฮุงก็บแบงมาทั้งผีนะโอ้พี่
ใส่ไปตูไทยแบบแซ่บทีนี้มันบ่มีไปตู
เป็นเอามาไล่เอาบ้านเฮา
กินดิบก็ได้เฮ้ยเอาเด้อ
หยอดพักเดือมหยอดปลากวาครับ
ลุงอย่ากินไปเลยเลยเด้อลุงเด้อ
มาครับพี่เขาพี่น้อง
อย่าเพิ่งพี่เพิ่งเบ็ดที่มึง
แซ่บแซ่บก้อย